สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพอด้วยครับผม
ค่ะ
เอาสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อรวยด้วยนะคะ
นะครับ สวัสด
สีวัสดีเอฟซี
ทุกทุกท่านนะครับ
ท่านนะคะ
ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับที่น่ารักกันทุกๆคน
ทางช่อง
ค่ะ
เลยนะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนทางช่องน้องน้ำชาแนลด้วยนะคะ
อ่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้มากันทั้งหมด สี่ ช่องนะครับมาวิน
ครับผม
Channel ป้าต๋อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม
ค่ะ
วันนี้นะครับ จะมาสอบสัมภาษณ์หลังจากเลขออกแล้ว หกหกสอง กับ สามเจ็ด
แม่น
นะครับ ซึ่งของงวดที่แล้วเนาะ ออกไปเรียบร้อยแล้ว
แม่นค่ะ
มาเต็มๆมันไม่พอ
อืม
เลขพอไหมมาเต็มๆนะหกสองกันวะที่พอว่า
ครับ แมนหกสอง
ที่พอที่ผมสอบถามพอวายพอมาตัวไหนหกสองกันวะที่พอว่า
อืมหกสอง
มาอีหลีครับ กับสมคำล่ำลือครับจำไงถึงบอกว่าสมคำล่ำลือเบิ้งหันที่ก้อนที่ม่านบ่
แม่น
บอกหาซี่หางวดซ้อนติดต่อกันบ่เข้า
แม่น
แม่น
สู่งวดเลย
เข้าต่อกัน
อืม
วันที่พ่อจะมาทาย
สิ ก็เข้าอีก
เข้าอีหลีแม่นจริงครับ
อืม
เอฟ ซี ผมว่าพอเนี่ยฝันแม่นอีหลี
อืม
ไม่ได้นี่ผมอยากจะสอบถามว่าที่มาที่ไปเนี่ยของหลักการฝันแม่นของพอเนี่ยที่เขาฝันแต่ละทีที่เขาตีเลขเป็นเนี่ยแล้วมันแม่นทุกงวดทุกงวดเนี่ยมันเป็นยังไงครับผมบอกฟังเนี่ยพอแต่ละหม่องแต่ละบอล
อืม
ยังยังล่าสุดแล้วที่บอกฟังเนี่ยย้อนกลับไปเบิ่ง
ก็คือบ่ฮู้ว่าเป็นไดว่าพอฝันคันฝันขนคิ้วหัวลุกก็เข้าทุกงวด
อืม
คันฝันเห็นแล้วได้ตัวเลขนั่นมันสิเป็นรูปขนขนหัวลุกโลดนั่นล่ะคือแน่นอน
คือ คือเขามีเส้นมันบ่
เออๆมีเส้น
อ๋อ
มี
เพิ่นมีเซนส์นะครับ
เครื่องของขลังนั่นละเอาง่ายๆของขลังที่หลวงพ่อที่เว้าให้ฟังนั่นละ
อืม อ๋อ เพิ่นมีของดี
เออหลวงพ่อให้นั่นนะ
ครับ
แล้วมาฝันว่าเพิ่นย่างมาก็ว่าให้
อ๋อ
<coughs> มันดีบ่ที่ให้บ่ดีบ่ให้ดอกเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
ก็คือตัวนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นมีของดี
ที่เกี่ยวกับตัวนั้นนำอืมเพราะฝันแม่น ฝันมาตลอดถือมาตลอดยังมันกับพลาดงวดเดียวน้อยที่สุดที่พลาดวันต่อไป
อืม คือโอกาสที่น้อยที่สุดคือสิพลาด
อืมน้อยที่สุดคันฝันคันได้ว่าแน่นอนว่าซั่น
ครับ
คันฝันแล้วเขาบอกเราเห็นเลขแล้วนี่คันหัวขนขี้หัวลุกแสดงว่าเรียบร้อยเลยถือ
อืม
อืม
แล้วก็มาเสียงมันได้แต่หลายมื้อเนาะมาเสียงมึงมีแต่นอนมีแต่คนตายมานอนนำแสดงว่าเลขเขาแล้ว
อืม
เลขนี่ตายแล้วอยู่แล้วปานนั้นล่ะงวดมึงหันได้หกสองนี่
อ๋ อ
โอ้
เขียนติดธงไว้นอนเอ้าเข้าแล้วเข้าแท้ว่าซั่น
อืม แต่พ่อพอมั่นใจเนาะ
มั่นใจหกสอง
มั่นใจหกสองแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกล่องไป
กดแล้ว
กดแล้วนะครับอ่า
อืม
ก็บ่แม่นที่มาที่ไปเนาะท่านผู้ชม คือทำไมถึงบอกว่าเพิ่นฝันแล้วขนคิงลุก เป็นหยังเพิ่นคือฝันแม่นแท้พอยังบ่ดี
อืม
เพิ่นมีของดีครับ
อืม
แม่น
มีของดีก็คือว่า ของดีคือว่าไปได้มาจากพระอันว่าพอ
แม่นไหม
ที่ว่าวัดล่างอันว่าที่ว่าพ่อบอก
วัดล่างวัดล่างหลวงพ่อเพิ่นเสียไปแล้วแตรุ่นล่ะเพิ่นให้ให้แบบที่ว่าให้เป็นของอันคล้ายๆกับปลัดขิกที่ละ
ลักษณะของดีเห็นบ่
อ่าลักษณะของดีมันเป็นเหล็กเอ้ยเป็นมันเป็นหินขาวซื่อๆเด้
หินขาวคล้ายคล้ายๆปลัดขิก
อ่าคือสากกระเบือปลัดขิกที่ละ
อ๋อคล้ายๆ มัน มันเป็น เป็นกลมๆหรือเป็นแบนๆพอ
เป็นกลมๆ
กลมๆ คล้ายๆปลัดขิก
อืม อ่า
โอ้ ของดี ตั้งตั้งแต่ได้ของดีช่วงนั้นมาเนี่ย
อืม
เป็นการเป็นหูปแบบว่ามีโชคตลอดหรือเฮา
ตลอดตลอดฝันแม่นตลอด
อืม
ฝันบ่เคยพลาดเออว่าถ้าฝันเด้ว่าถ้าฝันเกี่ยวบ้านเลขที่นั่นบ้านนั่นก็ต้องออกบ้านเลขที่นั่นจังซี่
ช่วงนั้นเลย อืม
ตามฝันมา
อืม
ตั้งแต่ได้ของดีมาวิน
เออ
คักอยู่เดะ
นี่เราแต่ว่าคนมั่นใจแห้งตัวน้อง
อืม
แม่นๆๆ
มั่นใจ
บัดนี้
งวดที่แล้วเห็นว่าที่ถาม
บัดนี้
ศูนย์หก
ย้ำแล้วหกหกสองไหม
หก
อืม
ที่น้องอามถาม
สอง
หรือว่าที่อ่าวมากก็ถามเพิ่นก็มั่นใจตัวนี้ยังคักเลยหกสองนี่
ครับ อือๆ โอ
ห้กสองนี่มั่นใจที่สุดจนว่าลอตเตอรี่
อืม
เออ
หกสอง
เออลอตเตอรี่
นี่ๆๆๆเดี๋ยวๆๆๆลอตเตอรี่ก็ได้อยู่ไสวะ
หกสองนี่ หกสองนี่แปดใบเพิ่นเด้
เออ
มีแต่
อืม
ใบละสองใบละสอง
บ่มั่นใจจั่งใดเบิ่งแหน่ล่ะ
อืม
ป๊าด เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าว่าถึงแล้ววันที่หนึ่ง
หกหกสอง
หกหกสอง
เอาตรงๆนะ ผมพูดตามความจริงนะ พูดตามความจริงเลย ถ้าไผถ้าถ้ามื้อนั้นน่ะ ผมถามพออยู่ว่า
บอกมันต่อต้นไม้
ผมถามพออยู่ว่าลอตเตอรี่นี่อยู่ไสพอว่าอยู่ในเรือนบ่บ่ได้ออกมาบ่
อ่า
อ่าแม่น
ถ้าเอาออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
ออก
นับประสาหยังสองโต
อืม
สามตัวเลย
เข้าสามโตตรงเลย
แม่น
อืม
หกหกสองครับผมท่านผู้ชม
อืม
จริงครับ หกหกสอง
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะน้องอาม
เอาตรงๆ เกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าถ้างวดที่แล้วเนาะ ที่ผมถามพ่อสำรวยว่า
อืม
พ่อไอ้ลอตเตอรี่พ่ออยู่ไสแต่พ่อซื้อมันเพิ่นว่าอยู่ในห้องกูไปอยู่หม้องใดบุอยู่ในห้องอยู่ในเรือนเพิ่นล่ะ
ลอตเตอรี่
ที่เรียกว่าที่ขอเพิ่นเป็นเบิ่งเด้
อืม
พี่จังใดบ่บ่ได้ขอเพิ่นเบิ่งมันก็เลยกลายเป็นเว้ากันแล้วก็ลืมๆไปเลย
เออแม่น
อย่างน้อยเพิ่นก็บอกหกสอง
อืม
สมมุติว่าถ้าเพิ่นให้เบิ่งบ่
อืม
ข้อยว่าหมู่เจ้านี่ถูกสามโตตรง
แม่น
แม่น
อีหลี
เพิ่นซื้อหกหกสองไว้
หกหกสองท่านผู้ชม ตรงเป๊ะเชฟปะเลย
อ่า
เออ ผู้พอถ้า เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งเด้อสามตัวตรง
อ่าแม่น
มันออกหกสองอีหลีเลขเลขหน้ามันมันออกตัวไหนนะเลขหน้า เลขหน้า
เอ่อเลขข้างหน้ารางวัลที่หนึ่งจำได้บ่ข้างหน้า
เลขหน้า หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
โอ้หกศูนย์แปด
เฮ้ย
หกศูนย์แปดหก
หกหกสอง
หืม
หก
นี่
หกหกสอง
สอง
นี่มันห้าหนึ่งห้า
อืม
มันคนละตัวกัน
อ๋อ
หกศูนย์แปดหกหก
อ๋อไม่ใช่
หกศูนย์แปดอันนี้มันห้าหนึ่งห้า
สอง
อ๋อ
อืมแต่แต่ตัวท้ายนั่นหกหกสอง
ลืมไป หกหกสอง
อันนี้หาหนึ่งหา
ตรงๆเลย อืม
อืม
ตัวหนึ่งก็หาหนึ่งหาเนี่ย
ท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยว เอาจริง ๆ นะ
จักใบนั่นเพิ่นซื้อไว้เพิ่นมั่นใจเด้นั่น
สองสี่เดี๋ยวนะหนึ่ง
แปด
แปดใบ
ใบสองสองใบเออแปดทั้งหมดแปดใบ
แปดใบ
อืม
นะครับหกสองหมดเลยแปดใบ
หกสอง
อืม
โอ้ แต่ไม่เป็นไร ก็ได้พอพอใจยังไงปะล่ะใครในเนาะ
ได้ได้พ่อได้ใส่หนีอยู่สองสาม
โอ้ได้อยู่ พอได้ใส่นี่ใส่
โอ้พอได้ใช้หนี้พุ่นคัน
หมื่นอยู่ เออ
ถ้าเปรียบเทียบ เป็นการลาบก้อยซอยแสบ
เออ
อืม
แสบเครื่องปรุงเต็ม
อืม
นิดนึง
อืมคือพอรวยพอบอ
อ่าก็ถือ
หิวข้าวเด่น
กว่า พ่อได้ใส่นี่คือคือบ่ได้ไปใส่ญี่ปุ่นไหมอาม
ครับ
ได้ใส่ได้ใส่อยู่นี่อ๋อ
อ๋อใส่อยู่นี่
แต่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่นี่
ไม่ได้ไปใส่พุ่น
เออ
ไม่ได้ใส่พุ่นปะ
ไปใส่อยู่นี่เออ
พอใส่อยู่นี่
เออ
โอเคท่านผู้ชมเอ้ยสร้างว่าข่อยบ่เบิ่งลอตเตอรี่แล้วแท้งวดที่แล้วนี่แม่
เออ เออ
<laughs> คือคนทหารนี่แม่
เหลือใจ
อืม
เออ
อืม
โอ้ยถ้าถ้าผมให้ถ้าพ่อให้ผมเบิ่งว่ามันหันบ่เอาลอตเตอรี่มาเบิ่งนี่
เออ
เออ
บ่ต้องมาบอกบ่ต้องว่าพ่อบอกว่าหกสองหรอก
อืม
เพิ่นสิเห็นหกเพิ่นสิเห็นหกหกสอง
หกหก
ใช่อ่ะ
สามโตเลยเนี่ย
สองตัวเออเออ
เพิ่นก็
หกหก
เออ
เพิ่นสิเอานำแม่นบ่
สอง
เพิ่นสิเอาตามลอตเตอรี่พอนี่แหละหกสามโตเนี่ย
อืม อืม อืม
เออ
หกหกสองเนี่ย
เออ
เออน้ำสู้หมายเลขสิบดิ
พอดีไม่ได้ใส่กระเป๋าไว้สินะมัน
ของไอ้หมายเลขสามหมายเลขสิบไปเลยเห็นปะ
นี่เนาะค่ะ หกหกสอง
สิบเห็นปะ
เดี๋ยวสิเห็นชัดแจ๋วเลย
อ่านะครับท่านผู้ชม
นี่พอรวยเพิ่นซื้อลอตเตอรี่หกหก
เกี่ยวดีไหม
หกหกสองห้าหนึ่ง
สอง
นะครับ
ห้าหกหกสอง
นี่ไม่ใช่เป็นการออกรางวัลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยซึ่งงวดที่แล้วพ่อสำรวยลอตเตอรี่เบอร์นี้ครับถ้าให้ส่องดูตั้งแต่งวดที่แล้วนะท่านผู้ชมที่ติดตามทุกคนเนี่ยถูกสามตัวตรงกันแน่นอนเลยนะพอเนาะ
อืม
อ่าพอแล้วครับผมปวดครับปวดมือครับปวดแขนครับ
โอเค
เออไปที่หมายเลขหนึ่งครับ
อ่า
อ่าชัดไหมเหมือนเดิมจิ้มโทรศัพท์เลยเด้อ
ชัด
เออ
ชัดเจนไหม
อืม
มุมกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าตรงกลางเออ
อ่า โอเค นะครับโอ้ท่านผู้ชมมาที่นี่เพื่อพอผมก็สอบถามอีกมาที่นี่ก็คือตั้งแต่ได้ของดีมาจากพระเนาะ
อืม
ที่พอมีโชคมีลาภมาตลอดจนฮอดเท่าทุกมือนี้เนี่ย
อืม
บ่ว่าจะเป็นฝันบ่ว่าพอมีเส้นยังไงสมมติว่าตั้งแต่ได้ของดีมาแล้วเนี่ยบ่ว่าจะเป็นฝันบ่ว่าจะเป็นแนวอื่นเนี่ยที่ที่บ่นอกนอกจากฝันแล้วมีเส้นแบบใดเนี่ยพอที่ว่ามันแม่นที่ว่ามีมีเกี่ยวกับโชคกับลาภ
นี่
อืม
เส้นแบบได้ดี
คล้ายๆกับว่าสมมติว่าไปพ่อมังคอกง่วงสิพอดีง่วงไปห้องหรือว่าหรือไปเจอเลขอิงที่แหมมันมันถึงมีเส้นแบบใดบ่แต่ถ้าเจอของดีมา
บ่มีแต่ฝันเนี่ย
ฝันอย่างเดียวมาพอ
อืมฝันอย่างเดียวกับ
อืม มีแต่ฝัน
ฝันอย่างเดียว
ฝัน
แม่นอย่างเดียว
ฝันเห็นเนี่ยแหละที่ฝันเห็นเลขอยู่ปลายไม้บ้างนี่ใช่แหละกับฝันที่ไปบ้าน
อืม
งานเขามีงานมีหยังสิล่ะ มันสิออกมาออกบ้านเลขที่ที่ไป
เพิ่นสิฝันแม่นว่าง่าย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย
ฝัน
อืม
อ่า
เท่าที่พอฝันเด้อ
อืม
สมมุติว่าเลขออกงวดนี้เนี่ย สิฝันจักครั้งประมาณ เท่าที่รู้มาเลย ที่ว่าเราสิตีเลขเป็นแม่นๆจั่งซี้
บ่บ่เกินสองครั้งอืม
ไม่เกินสองครั้ง
อาจฝันหมู่หมู่นั่นฝันบ่บ่เอา
อืม
เอาแม่นๆอยู่สองครั้งนี่ล่ะเพราะว่า
อืม
ก็คือสองครั้ง
เออ
ล่าสุดที่เราฝันก็คือ
พอสิจับเอามือตัว
อ๋อ
สมมุติมือเจ็ดคำ
ครับ
อืม
ครั้งขึ้นก็สร้างครั้งแรกก็สร้าง
อืม
มันจะเป็นมือที่ดี
อืม
ครับ
อืม
สิฝันเป็นแม่นหรือ
มือเก็ตคำ
ไล่ก็ไล่ซัว
อืม
มือเก็ตคำเนาะครับ
ก็ซัวมือเจ็ดคำกับมือเก้าคำ
อ๋อ
คันฝันกับตัวเดียวกันเลยต้องทายว่าเก้าคำกับเจ็ดคำนี่คือกัน
อืม
อืม
คันฝันไล่ก็คือไล่เลย
อืม
อืม
โอ
อืม
ฝัน้ดีก็คือดีเลยนี่แหละพอจับเอาตรงนี้นำ
นะครับท่านผู้ชมก็เป็น
อืม
เกี่ยวกับคำขึ้น
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ขึ้นเจ็ดคำขึ้นเก้าคำเป็นฝันตัวเดียวกันไล่ก็ไล่ซัวก็ซัวไปเลย
อื
นี่แหละ
อืม คันฝันเลขก็เป็นโต
ม
เออกันฝันเจ็ดคำเราคนขี้หัวลุกละมึงโลดกับเก้าคำ
เลย อืม
ครับ
อืม
มา
อืม
แล้วก็บรรยายไปก็คือเก้าคำกับเจ็ดคำมันคือกัน
อืม อืม
อืม
ตีตัวเดียวกันนั่นล่ะหมู่
อืม
อ๋อ
นั่นเอาแน่ไม่ได้
อืม
หนึ่งคำสองสามคำสี่ห้าคำเอาแน่ไม่ได้
อืม
อืม
มันสิกินบ้างบ่กินบ้างนะอาจจะกินหรืออาจจะบ่กินคือเอาแน่ไม่ได้
อืม
ก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้
อ่า
ค่ะ
อ่า
ชม
ฟังไว้
ฟังไว้เป็นแนวทาง
ฟังไว้ ไม่ใช่ฟังไว้นะครับ ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะ
เออ เออ
ก็เพิ่นบอกว่า
ภาษาไทยบ่แข็งแรง
ถ้าเป็นหนึ่งคำนะครับบ่แม่นต้องเป็นเจ็ดคำมันบ่พอ
เจ็ดคำเก้าคำ
เจ็ดคำกับเก้าคำ
อืม
อืม
ถ้าเป็นภาษากลางภาษาไทยเขาเรียกว่า อ่าเจ็ดค่ำเก้าค่ำ
อืม
ขึ้นเจ็ดค่ำ
ขึ้นเจ็ดค่ำ
แรมเจ็ดค่ำหรือขึ้นเก้าค่ำแรมเก้าค่ำสองวัน
อืม
อืม
นี่สิเป็น
ครั้งคืนครั้งแรม
เออ
บ่ใช่ปัญหาแต่ว่าขอให้เป็น
บ่ใช่ปัญหาแต่ขอให้เป็นเจ็ดคำก็เก้าค่ำ
เก็ตคำหรือเก่าคำ
อ
นั่นล่ะพอที่
ครับ
ืม
ถือเอาตำรานี่
ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่อันปู่ย่าตายายบอกมาตั้งแต่โดนน่ะเพิ่นก็เสียไปเพิ่นหันเพิ่นอยู่ก็สิแปดสองร้อยปีพุ่นล่ะ
อืม โอ
มีหน้า
้
เออ
เพิ่นมีสูตรนะครับเพิ่นมีสูตรมีเคล็ดลับนี่เองเพิ่นถึงได้ฝันแล้วก็ได้แม่นๆ
อ่าแล้วก็ ต้องรู้จักราศีนำพร้อมนี่
โอ
อื
ต้
้
ม
องปฏิบัติตัวนี้ให้ได้นำ
แบบไหนบ้างครับ
ราศีนี่
พอต้องราศีเอา
ราศีนี่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษป่ะครับ
<laughs> ราศีอยู่ตัวตนเฮานี่เวลาเท่าใด
อืม
อ๋อครับครับเอา
ราศีสิจับอยู่ไสน่ะนะ
ผมก็เว้าหยอกพอด้วยนะครับ
อ๋อ
เมื่อเที่ยงสิอยู่ไสเย็นสิอยู่ไส
อ๋อ
เออ
เช้าขึ้นมาสิอยู่ไส
เพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโม
อืม
ต้องปฏิบัติตรงนี้ให้ได้นำ
อืม
ครับ
อืม
อ๋อต้อง
นี่ล่ะมีมีพอสิมีสองอย่างนี่
ครับ
มือเก็ดคำเก่าคำกับปฏิบัติตามราศีแต่
อืม
อืม
พอแต่แม่บอกมา
ต้องต้อง
อืม
อ๋อ
เออ
รู้จักเลิกงามยามดี
ต้องรู้จักเออ
เลือก
เออเออ
เลือกยามยามดี
เออ
ต้องปฏิบัติเด้ฮอด
นะครับ
อืม
เอาเที่ยงตัวนี้เฮาต้องไปปฏิบัติของเฮา
อืม
ให้
อืม
ให้มันได้
อืม
ทุกมื้อวันต่อ
อืม
อืม
ตื่นขึ้นมาเอา ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดหยังก่อนต้องปฏิบัติตรงนี้ก่อนราศีก่อน
อืม
อืม
เย็นมาก็ต้องราศีก่อน
อืม
นั่นน่ะ
อืม
อืม
มันจะมีนิทานอยู่นี่
อืม
บ่แม่นนิทานดอกไอ้หยังหรอกโลกอ่า
อืม
คำสุภาษิตบ่
ตำรา
อ่า เขาพระสุเมรุเกี่ยวกับนั่นแหมอัน
อ๋อ
อืม
อืม
ที่
คล้ายๆรามเกียรติ์บ่
อ่าที่ตัดหัวอัน
เห็นบ่
ท้าวอิหยังอ่ะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
นิทานชาดกบ่
อ๋อ
อ่านี่ล่ะที่ตัดหัวนั่นล่ะว่านี่พวกหมู่นี้
อืม
ถ้าตัวนี้บ่ได้มันอยู่ไสใจท้ายบ่ได้
อืม บัดที่นี่
คือที่ตัดหัวกับอิหยังน่ะ มันจำบ่ได้มันลืมมันลืม
มันเป็นแบบแบบคล้ายๆ เป็นเป็นคล้ายๆ
สมอง
อ่าครับครับบ่เป็นหยังพอว่า
เป็นเป็นหนังเป็นนิทานเนาะ
อืม
เรื่อง
บัดที่นี่
เป็นเกี่ยวกับนี่ล่ะเกี่ยวกับอ่า
คิดกันยัง
เกี่ยวกับไอ้เขาพระสุเมรุไงเคยได้อ่านหนังสือบ่
อ๋อเขาพระสุเมรุ
อืม
อ่า
อืม
เที่ยวหัวไปจาน เอาแห่รอบเขาพระสุเมรุนี่
คล้ายๆมัน
ตัดข้อทิ่ม
เป็นเป็นหนังเนาะ
มันมันเป็น
เป็นหนังเป็นเป็นนิทานเป็น
เป็นนิทานเป็นอ่าคล้ายๆเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอยู่เด้
เออคล้ายๆที่ อ๋อ ครับผมบัดที่นี่
อืม
อืม
สอบถามหน่อยพอ
แต่พอลืมว่าว่าได้หรอก
ล่าสุด
ล่าสุด
บัดที่นี่ก็คือสอบถามก็คือ เขาว่าผมว่าหลายๆช่อง
อืม
อืม
ไปลงคลิปตอนไหนเลขออกค่อยมาแม่น
อ่า
อืม
แม่นหลังหวยออกปฏิ
อืม
มันจะมาแม่นหลังหวยออกที่ไหนถามพอนี่ผมมาสอบ
อืม
อืม
สอบสัมภาษณ์นี่ก็ก็เลขออกแล้วพอ
แม่นก้อนออกตั้งหลายมือ
คือ ออกตั้งหลายวันแล้วก็ คือแม่นจริงๆฝันจริงแม่นจริงแล้วก็ออกจริง
แม่นค่ะ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะให้พ่อเล่าความฝันที่เพิ่นฝันว่าเกี่ยวกับเลขหกสองนี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับพ่อ
อ๋อเนี่ยฝันเราร่วมเก่าเนาะ
เล่าเล่าเล่าความเก่าก่อน
ความเก่าความเก่า
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ที่ได้หกสองเหรอพ่อ
แม่ที่ได้หกสองมาเนี่ย
อืม
ฝันว่าไปเห็น มีน้ำเพราะถ่วมลังตีน
อ่า
ฝันเห็นยายผู้หนึ่งเก็บผักอันผักกาด เราก็เก็บในน้ำมาละเราเก็บกองไว้กองไว้น้อยแน่ไว้เราสิเก็บไปขาย
ครับ
ก็เลยย่างกายแล้วมามีซุ่มหนึ่งสิมาซื้อของเรา
ครับ
สิมาซื้อ
อืม
สิมาซื้อผักน้ำเหล้าละผักกาดนั่นละ ก็เว้ากันเลี้ยงเลข เว้ากันเลี้ยงเลข
อืม
ก็เลยย่างกายเขา กายเขาออกไปน้ำกันแท้มีน้ำพอถ่วมลังตีน
ครับ
มีผู้หญิงออก ย่างก่อน
ครับผม
ผู้หญิงผู้นั่น เขาว่าเขาฝันได้บัด ที่ฝันนี่ฝันซ้อนฝัน
อืม
ผู้หญิงผู้นั้นว่าเขาฝัน
อืม
เห็นผู้ชายนะ
ครับ
พอว่าเป็นอย่างกับว่าผู้ชายหกแล้วว่าสัน
อืม
หกเอาสองใส่มันวางสิอีอีนั่น
อืมอืม อืม
เอาสองใส่เอาเจ้าเอาสองมาใส่เสือมาใส่หกข่อยว่า
อืม
ก็เอาสองใส่มันระวางสิกำลังสอนอยู่มีผู้ชายผู้หนึ่งรุ่นเจ้าซ้ำเจ้าเนี่ย
อืม อ่า
กับคนนี้คือกันนี่แหละ
ครับ
คล้ายๆกันนี่แหละยางแซงคนละท่านบัดนี้เพราะว่าเขาหูจักกับ
อืม
ผู้หญิงผู้นั้นเขาเลยแซง
อืมครับ
แซงไปก็สะดุ้งตื่นเลย
โอ
ธรรม้ดาผู้ชายผู้นี้ก็หกเข้ามาเด้หกสองมีอยู่แล้วว่ามันสิเขาหกหกสองอยู่เด้
อืม
ถ้าพูดตามหลัก
อืม
ตามหลักเออ
ความเป็นจริงนะครับ
ผู้ชายเป็นหก
มันเป็นฝันซ้อนฝันซึ่งเห็นผู้ชายสองครั้ง
ใช่เป็นหก อ่า
สองครั้งเนี่ยปฏิผู้ชายเป็นหกแล้ว
หกแล้ว
พูดถึงว่าเอาสองไซ
อืม
สำหรับผู้ชายมาอีกก็ต้องเป็นหกไหม
อืม
อืม
หกสองหกหรือหกหกสอง
อืม
สามตัวหรือตัวอะไร
สามที่จริงเนี่ยประมาณมี
อืมสามตัว
เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นมาเว่าอยู่ในอยู่ในไลน์
เออ
ตอนตอนเทคคลิปพ่อมือนั่นแหละก่อนที่
อ่า
อืม
เลขออกเนาะ
อืมแม่น
อ่าอ่า
หนุ่มอาร์มพี่ตีความฝันพ่อแล้วนะ
อืม
ถ้าไม่หกสองหกก็หกหกสองเพราะว่าเพิ่นเพิ่นฝันซ้อนฝัน
อืม เออ
อืม
อืม
เขาเห็นเห็น
อ่า
แม่นความ
ผู้ชาย
เห็นเห็นผู้ชายตีเป็นหกเพิ่นก็ตีพอมันเห็นผู้ชายสองเทีย
เล่าจ้ะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นได้ตีเป็นหกสองหกหรือหกหกสอง
เออ อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเลขออกก็มาพูดนะลงคลิปก่อนเลขออกแล้วที่มาถาม
ใช่
แม่นค่ะ
ความฝันพ่อสำรวยนะครับแล้วพ่อสำรวยก็ก็ก็เอาลอตเตอรี่ด้วยนะเนี่ย
ใช่
อืม
ก็เป็นหกหกสองด้วย
อ่า
นี่คือเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ตัวแสดงแทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบิ่งวันที่ก็ได้ออกวัน
นะครับ
วันที่เท่าไหร่เบิ่งเปียง
ที่เท่าไรนั่นน่ะอืม
ให้เพิ่นเบิ่งเปียงวันที่สิบหก
สิบหก
อ่าสิบหกกันยา
กันยา
อ่า
กันยา
สองห้าหกเจ็ด
อืม
กันยานะครับเนี่ยจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่สอบสัมภาษณ์นะเดี๋ยวจะให้ดูนะตัวนี้นะ
อืม
นะครับท่านผู้ชมโอ้ถือว่าถือว่าพอฝันแม่นเท่าได้เท่าใดเท่าใดได้เด้
มันมาตลอด
ตั้งตั้งแต่ได้ของดีมากมันบันนี่
ตลอด อ่าแม่น
อู้ท่านผู้ชมอีหลีเด้บัดนี้เอ้าลักษณะของดีนี่เป็นหยังอันนี้ได้มาของจริงกันวะ
ของจริง
บัดนี้ตั้งแต่พอได้มานี่ผู้ใดเป็นผู้ให้แบบใดถึงได้ของดีมาเป็นแบบใดก็ได้มาพอแบบนี้
ให้จนว่าตรงนี้เป็นความลับที่สุด
หือ
ความลับ
เพราะว่า
ความลับ
มันขุดขึ้นมาได้ขุดขึ้นมาได้ผู้เขาขุดได้เขาเอาไปอยู่ตรงเขาบ่ได้
อืม
ผู้ใดเอาไปก็ไปอยู่บ่ได้ก็ไปว่างไว้วัดเก่าคือเก่า
ครับ
ไปว่างไว้โบสถ์เก่านะ
อืม
ผู้ใดอยากว่ามันเป็นอย่างที่เอาไปบ่ได้ก็เอาไปขนาดพระหลวงพ่อกาดที่วัดไอ้อันเป็นติดเตียงมาหั่นน่ะหลวงพ่อนั่นก็เอาไปเป็นพระก็เอาไปบ่ได้
ครับ อ๋อ
ก็ต้องเอาขึ้นไว้หั่นพอเลยเอามาเลยว่า
อ่า
พอมาก็เลยว่าก็ต้องมือรุ่นมาฝันนั่นล่ะ
โอ้หลังจากได้ของดีมา
ฝันว่าอืมเราก็ย่างนี่ล่ะย่างไปว่างรถนี่ไปนี่นั่งอยู่นี่ก็เลยถามเราที่ให้มาดีบ่หลวงพ่อบ่ดีบ่ให้ดอกเราว่าความเดียว
อ๋อพระ
นั่นนั่น
บ่แงกหน้าเบิ่งได้ก็ย่างเข้าป่าไปเลย
อยู่ในความฝันนั่นครับ
ในความฝัน
โอ้เพิ่นบอกอืม
นั่นล่ะ โอ้คงสิดีล่ะมันก็บ่มันเป็นเหล็กมันเป็นหินขาวดิ
พระ
หินขาว
คือสากกระเบียคานี่ล่ะ
อืม ซ้ำซ้ำใดพอความยาวซ้ำใด
นี่ล่ะนี่ซ้ำพอจับนี่เออนี่นี่นี่เออ
จากกำปั้นมานี่ พอนี่นะ ประมาณประมาณหนึ่งฝ่ามือ
เออ อ่า
อืม
หนึ่งฝ่ามือ
แม่นแม่น
ครับ
เป็นใหญ่ๆ
ซึ่ง มันเป็นเหมือนคล้ายๆประหลาดฉีกแต่ว่าเป็นกลมๆเป็นเป็นยังไงเนี่ย
มา
เป็นว่าเป็นของดีเป็นหินขาว
หินขาว
หินขาวนะครับ
อืม
แล้วบาดนี้อันอันข้างนึงมันเป็นหัวคือเวลาคิกเนาะข้างนี้ตัดคือเอาเอาเลียตัดนี่
อ่าอ่าครับ
คือเฮาเลียตัดก็ไม่นี่แต่
อืม
อืม
ธรรมดามันเป็นคือห้อยคนตัดว่า
แม่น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 
หินก้อนนั้น
แม่นแม่นแม่น
นี่ล่ะมันคือสิตัดได้ซะเด้
มาที่นี่
ครูรู้ว่าโลด
ถ้าว่าหินขาวตัวนี้เนี่ยหินขาวที่บอกว่าของดีเนาะของดีที่ที่พ่อได้มาเนี่ยไปอยู่กับใครก็อยู่ไม่ได้ไปอยู่กับพระก็อยู่ไม่ได้ผู้นั้นต้องมีอันเป็นไป
อืม อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้
อืม
มาที่นี่ตั้งแต่พอได้มาเมื่อนั้นพ่อได้ขออย่างบ่หรือว่าเพิ่นคือขอคืออยู่ได้เท่าทุกมื้อนี้
พอก็ไปขอแหละเพราะว่าการที่ให้ผู้ขายอีหลีก็สิเอาไปไว้เด้อสิไปดูแลว่าซั่น
อ่า ครับ
อืม
ก็เอามาเลยก็บ่มีหยังผู้ใดเอาไปนอนบ่ได้เลยกวนทุกคนเลย
อืม โอ
อืม
ผู้ให้ญ่บ้านเอาไปก็นอนบ่ได้ผู้ใหญ่บ้านก่อนๆตะรุนแล้วล่ะออกไหมคือ
อืม ครับ
อ๋อ
ไหม
อื
ห่วยมันแม่นบ่ไปจับว่างจับว่างอยู่โบสถ์เก่าสิมเก่านี่แหละ
อืม ครับ
เลยขอเพิ่นว่าเดี๋ยวผมจะไปรักษาเด้อหลวงปู่เอ้ยว่าซั่น
อืม
โอ้บอกมากคนชิงลุกเลย
ครับ
ผมก็บ่แม่น
อืม
คนทั้งอื่นทั้งไกลลูกหลานเกิดอยู่นี่แหล้วว่าซั่นให้ลูกหลานไปใส่ลองเบิ่งว่าซั่นก็เอา
อืม
อืม
มาเลยก็บ่มีหยังเลยล่ะ
อืม
แต่ว่ามื้อต่อมามาฝันเห็นเล่ายางไปนี่ก็ยังว่า
อืม
เห็นเป็นรูปร่างจั่งใดครับ
เป็นรูปเป็นพระเลย
เป็นพระ
เออ
ซึ่งซึ่งพระองค์ที่ฝันเห็นนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยเป็นเจ้าอาวาส
เป็นเจ้าอาวาสคงสิเป็นเจ้าอาวาสผู้รักษาอันของตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
ของสมัยตะกี้ประมาณนี้
อืม
เออ
เปล่า
อืม
เล่ายางมีแล้วไปนี่แหละ
อืม
ย่างผ่านพื้นที่หม้องนี้เราไป
เออยางไปที่ข้างๆแล้ว
บัดนี้ พอได้เห็นจั่งซั้นพอทักท้วง
พอก็เลยเห็นก็เลยถามว่าที่ให้มา
จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็น
อา
ดีบ่ก็เลยว่านะ
องค์พระนะครับด้านโน้น
เพิ่นถามเราหรือเพิ่นเพิ่น
ด้านหลังที่พ่อ
เราถามเพิ่น
เฮาถามเพิ่น
พ่อสำรวยกับหลวงตานั่ง
เราถามเพิ่น
เออเพิ่นบ่ปากเด้เพิ่นยางเห็นเราก็เลยถามเพิ่น
อืม
อืม
มันดีบ่ที่ให้มาบ่ดีบ่ให้ดอกระวังอีกเว้าความเดียว
ครับ
อ๋อ
ว่าซั่นเราก็ย่างนี้เลยบ่เห็นหน้าเห็นแต่ตั้งข้าง
เพิ่นบอกว่าถ้าบ่ดีบ่ให้ดอกแม่นบ่
บ่ดีบ่ให้ดอกระวังซั่น
อืม
ซึ่งหลังจากได้ของดีมาเนาะ
อืม
พ่อสำรวยก็ ก็มาฝัน เนี่ยที่มาที่ไปที่บอกว่าบอกเลขถูกหลายงวดติดต่อกันเนี่ย ได้ของดีมานะครับ
อืม
แล้วก็พอมาได้ของดีเสร็จปุ๊บ คนอื่นที่เขาครอบครองของดีตัวเนี้ย ไม่มีใครอยู่ได้ พระก็ยังอยู่ไม่ได้
อืม
แ
อืม
อืม
ต่พ่อเพิ่นไปขอมา เพิ่นสิปกปักรักษาเองสิดูแลเอง
อืม
อืม
แล้วคืนต่อมาเพิ่นก็มาฝัน มาฝันว่าเห็นพระเดินไปนี่ แล้วก็ได้คุยกันบอกว่า
ดีบ่
ดีบ่
ที่ให้
ที่พระตอบว่า
บ่ดีบ่ให้ดอกเพิ่นว่าซั่น
อืมถ้าไม่ดี
นี่
ไม่ดีไม่ให้
ไม่ให้อ๋อพระจะตอบ
ที่มาที่ไปของของดี
ถ้าไม่ดีไม่ให้พูดง่ายๆนะ
โอ้โห
อืม
ผมขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เออ
จริงๆ เพราะว่า
อืม
ถึงบอกว่าความเชื่อแต่ละคนหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์แต่ละสถานที่นะครับ
แม่นค่ะ
อืม
ดูถูกไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปลบหลู่ไม่ได้นะครับ
อืม ใช่
บางท่านบางท่านบางท่านเนี่ยไม่ได้ลบหลู่นะ แต่อยากเห็นมันก็เหมือนเป็นการไปลบหลู่เพิ่น
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเพิ่นใจเห็นไม่ยากหรอกครับเพิ่นยัง
ใช่
อืม
ทำให้เห็นเอง
เพราะว่า
แม่น
อืม
คือ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่าไปท้าทาย
จะจะไม่เห็นแบบในรูปแบบไหนก็ไม่รู้
อืม
จะมาเห็นในรูปแบบในฝันเราก็ไม่รู้
อืม
ใช่
หรืออาจจะมาเห็นในรูปแบบ มูจะไปเก็บเห็ดหรือไปอยู่ในตามที่อยู่กรุงเทพ
อืม
อาจจะอยู่เป็นคนเหมือนกันเลยแหละ เรา
อืม
อืม
ก็ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นใคร
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ กับความที่พ่อเพิ่นได้ของดีมาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นมา จนถึงปัจจุบันเท่าทุกวันนี้ ดีมาตลอด แล้วก็บอกเลขเข้าตลอดอย่างน้อยๆที่ไม่เข้าแค่งวดเดียว
อ้าว
อืม
แต่กี้บ่เชื่อมาวินเห็นบ่ มาวินก็อยู่กับ
อ่า
อั่น พ่อรวย
อืม
อ่า
เนาะ
นะครับ
เห็นหน้าเพิ่นก็ถามเลข ถามเลขเพิ่นก็บอก
ก็บอกตลอด
อันนี้ก็บอกก็
กับเขาอีก
สี่งวดแล้วเออ
ก็เข้าเข้าตลอดแต่
อืม เข้าตลอด
นี่เข้าตลอดนี่
ล่าสุด
บ่ได้มาถ่าย
อืม
ซึ่งมาวินเพิ่นชวนผมมากับทางป้าต่อย
อืม
เพิ่นก็ได้มาถ่ายก่อนผมเนาะงวดที่แล้ว
อืม อ่า
แล้วเพิ่นก็อ่าเพิ่นโอเคดิ เพิ่นเพิ่นบอกเลยแม่นบ่อาวินแม่นบ่เนาะก็เลยว่าทีเนาะ
อืม
อืม
เอาสิว่าแม่นเอาไปถ่ายแล้วว่าเขาอีกได้ล่ะ
อ่า
เออ
ว่าชวนจะไปสิมักเป็นสั้น
แมนแมน
เออ
ผมผมก็เลยถามกลับมาวินว่าเพิ่นเพิ่นบอกเลยว่าสี่หางวดซ้อนเลยถือทุกงวด
อืม
จนคนในเทศบาลถือกันหมด
แม่น
อ่า
ห่วยแต่ว่าผมบ่ถือกันแหละก็เลยว่าสิผมบ่ฮู้ได้นี่ก็เลยว่าสิเนาะคือเขาบอกตามภาษาของเขาเนาะหลังจากนั้นปุ๊บก็เลยว่า
อืม อ่า อ่า
เงื้อบ่แม่นปีไปทายเทียนี่บ่แม่นบ่บ่เขาล่ะ
อืม
อืม
เอาลองเบิ่งแต่ว่าเป็นแม่นจริงบ่ติ
อืม
อืม
พอมาทายแถวนี้ปุ๊บ เอาจังไดแหละครับ
อืม
<laughs> หกสองเต็มเต็ม
แล้วก็
อืม
สองแปดก็เต็มๆนี่
แล้วก็
แม่นบ่
ฮะ
แล้วก็เพิ่นมั่นใจนะแม่นบ่
บ่มีบ่บ่ได้กลับซ้ำบ่ได้สองแปด
ช่วงนั้นนะพอ
ได้ เออได้กลับตอนหนึ่ง
แม่นที่ออกสองแปดมาวินก็ว่าพ่อรวยฝันได้สองแปด
ถ้าสองหนึ่งหนึ่งสองนั่นล่ะ
อา
เพราะว่าตอนออกสองหนึ่งพอให้หนึ่งสองนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
ฝันหนึ่งสองมันออกสองหนึ่ง
โอ
อื้ม
สองแปดก็คือสองแปดเต็มๆเลยเด้
ข้างล่างพร้อมบ่ติ
อ่า
ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ
<laughs> ศูนย์ทีคือศูนย์ทีศูนย์สามคือศูนย์สามเลย
ตัวเดียวโดดๆคือตรงๆเลย
ตรงๆมาเลย
โอ้โห
แต่
อย่างหน่อยก็กลับแค่นั้น
แต่ ย อย่างงี้
เออ
หนุ่มอาม
ครับ
ถ้าพ่อรวยเพิ่นฟัน ฟันธงเนาะ
อืม
ฟันธงว่า เออ มั่นใจตัวนั้นตัวนี้ เราก็แล่นขึ้นข้างเทิงแหน่
ก็ว่ากันไปล
กระโดดกระโดดลงล่างนำแห
อ่า
าเออเรียนจดเรียน
น่ เออ
ให้ให้ใช้ในการวิ่งหน่อยนะครับอ่าเอาอีกอีกอย่างหนึ่งนะ
เออ เต้นขึ้นสูงเต้นขึ้น
ตีลังกา
วันนี้
ข้าง ข้างล่างนั่นตัว
อันนี้กี่ทีละ
อา
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
อ่าอย่างอย่างวันนี้มาสอบสัมภาษณ์มาสอบสัมภาษณ์พ่อรวยมาสอบสัมภาษณ์เอาเอาไปยังโอ้ยฟังแต่โดนคือมีเด็ก ถามว่าฝันไม่พอ
ยังบ่ทันฝัน
ยังบ่ทันได้ฝัน
อืม
อดได้ได้ใครพูดว่าเจ้าได้ดินั่นโอ้ยตกหัวเลยเนี่ยมันซ่องเนี่ยเขาเห็นเจ้าเนี่ย
เออ
ยาเพิง
เออ
เพิ่นยังบ่ทันได้ฝัน เพราะว่าวันนี้เนี่ย
เมื่อ
ผมจะมาบอกก็คือว่ามาสอบสัมภาษณ์ว่าที่มาที่ไปในความ
บ่ อืม
ฟันธงในว่าที่เพิ่นบอกเลขแม่นเพิ่นได้อีหยังเป็นดีเฮามาฟังรายละเอียดก่อนก่อนเพิ่นสิมาฝัน
อา อืมอืม อืม
ถ้าไม่รู้ว่า มึงอามเดี๋ยวพรุ่งนี้รอลงคลิปนะเอาขอยจะไปฮู้ดิว่าเพิ่นสิฝันยามใดแม่ข้อยก็บ่ฮู้แล้ว
แม่น
อืม
เออเดี๋ยวเพิ่นสิฝันฝันก่อนเลขออกจากมือตรงนี้ก็บ่ฮู้
อืม
แม่น
ถ้าสิฝันมือเลขออกข้อยก็สิว่าทาวให้เบิ่งเลย
แม่น
อาจ
แล้วแต่เพิ่นสิฝัน
อาจสิบ่ฝันเลยก็ได้ติอาจ
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
สิฝันก็ได้เป็นไปได้เพราะว่าเราอาศัยเทวดาเนาะอาศัย
แม่นเป็นไปได้
อืม
อัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
อันนั้นล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ
แม่น
เนี่ยนะครับ
ที่ ที่พ่อรวยเพิ่นฝันแล้วก็ได้แม่น
เพิ่นมาให้ก็ได้
ๆทุกงวด
ก็สิบอกมั่วๆไปก็บอกว่าเป็นกันบ่ฝัน
บ่เป็น
อืม
บ่เป็น
พ่อรวยนะครับ
ฝันจริง
ต้องฝันจริงๆนะ
อืมต้องฝันจริงๆเออ
ถึงจะมาเล่าให้จริง ถ้าไม่ฝันจริงไม่มาเล่าเหมือนผมที่ผมฝัน
เออ
เออ
บอกว่าได้
นะครับแล้วอยากจะถามว่าถ้าได้ฝันแต่ละครั้ง แม่นจริง ตรงจริงออกจริง
อืม
อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่ากันนะก็เห็นของงวดที่แล้วอยู่แล้วก็รู้ๆกันอยู่
เอ้า
เออ
ขนาดอันมาถ่ายกับอันช่องมาวินเนาะไก่บักซี่แหมที่เพิ่นเลี้ยงไว้แหมออกก็ออกโลดน่ะ
อ่า ครับ อืม โอ้นะครับท่านผู้ชมนี่แหละ
เออ
เข้ามากับมาสอบสัมผัสพอรวยก็ เมื่อนี้ก็คือ อ่าเพิ่นไม่ได้ฝันแต่ว่ามาสอบสัมภาษณ์ว่าที่มาที่ไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
แม่น
มี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่า อ่าเดี๋ยวจะได้โอนตังมาร่วมด้วยกับ พ่อสำรวยเนาะให้
เออ
ค่ะ
สินน้ำใจเพิ่น
แม่นไหม
แม่น
ค่าเพิ่นปลดหนี้ปลดสินให้ เอฟ ซี แต่ละคนในพนมอามพี่ได้โชคจากพ่อรวย
เออ
อืม
เดี๋ยวผมจะทิ้งเดี๋ยวทางแต่ละช่องเนี่ยจะจะมารวมกัน
อืม
ค่ะ
มาทิ้งไม้ไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
อืม รวบ รวบรวมเอามามอบให้กับพ่อรวย
รวบรวม มอบให้กับพ่อรวยเป็นสิน
ค่ะ
ช่วงเอ่อ
น้ำใจเพิ่น
เรามาถ่ายคลิปให้รุ่น
ห้างวดหนาเพิ่นอยากติดต่อ ดวงชะตาห้าหาห้านี่เออ
อืม
ได้โชคได้ลาภอีกจังซี่ไหมเพิ่นเถอะนี่
แม่นเออ
บ่สองตัวห้างวดหน้าเบิ่งมึงหันสองตัวเอางวดนี้ถ้าบ่
เออ
งวดหน้าที่ว่าสามโตนบ่จังสี่แหมมันก็บ่
นั่นแหละเป็นไปได้ทั้งนั้นเนี่ย
เอ้า
แน่ครับ
หนุ่มอามเพิ่นบ่แพงเดะ เห็นบ่ในคลิปเพิ่นยังว่าอยากแบ่งปัน
อืม
แม่น
อยากแบ่งปันให้ทุกคน
อืม
แม่นครับ
เพิ่นบอกทุกคน
อืม
เมื่อเมื่อฉะนั้นแล้วพอรวยเพิ่นมีน้ำใจ
ครับ
อืม
เฮาก็ควรมีน้ำใจนำเพิ่นนำ
เพิ่นบอกทุกคน
เออ
ก็แม่นก็เลยว่าบางทีก็แบ่งปันผมเนี่ยอย่างผมผมก็แบ่งปันนี่นะพอแบ่งปันปุ๊บแต่ว่าได้ยี่สิบบาทกาแฟมาแต่แม่
แบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆเออ แม่น
<laughs>
อย่างที่ที่ว่าดีเด้มีว่ามีว่าหรือว่าค่ากาแฟ
เออ
กาแฟ กาแฟแก้วเดียว
หยอกหยอกหยอกคือซื้อดอกเออใครๆก็ว่ามันกับเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
คุยเทศบาลมีออกเสียงได้แปดพันตัวน่ะกันว่าตัว
อ่า ปฏิโทคือแบบนั้นน่ะ
อ่า
อ๋อ
งวดนี้แหละงวดหกสองนี่แหละถามมันมื้อเช้าได้ไปเทศบาล
อืมอืม
อืม
ได้หลายได้ได้แปดงวดแปดหมื่นบ่บ่แปดพันเท่านั้นนะ
อืมหรือว่าเขาถือว่าว่าแปดศูนย์อีกตัวหนึ่งว่าเขาแค่ว่าว่าโอ้ทอมทอมไปว่าที่จ
อืม อืม
<laughs> เออ
ริงอ่ะเขาอาจจะได้หลายหรือเปล่าจังทีไหม
เออ
เพราะว่าเขาเคยได้ พ่อรวย
เขาเคยได้น้ำ
เออ
บอกเขาประจำ
หลายเทียแล้ว
แม่เขาเคยได้น้ำลายเทียแล้วนะครับผมเนาะเขาบอกหยอกๆกันไป
งวดทุกงวดไหมเขาได้ทุกงวดเด้
อืม
ครับ
เมียเสี่ยงเมียเสี่ยงอะนะ
อืม ครับผมนะครับท่านผู้ชมเนาะนี่แหละครับผมก็เรามา
อ่า
อืม
ก็มาสอบสัมภาษณ์งวดนี้ คือเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะฟันธงตัวไหนหรือจะฝันตัวไหน เดี๋ยวมาเล่าให้สู่กันฟัง มาสัมภาษณ์ด้วยกัน
ค่ะ
มาเล่าสู่กันฟังเลยว่าจะเป็นยังไงแบบไหน
แม่นค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอ่ะเดี๋ยวเอาวิทย์เอาของมาเร็ว
เออ
เอามาบอกให้พ่อรวยจะหน่อยนะ
แม่น
อ๋อ
ก็เป็นแนวอย่างแนวกิน
อ่ะ อ่ะ
อ่าน้องบาป
อืม
ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของอยากของกินนะครับ เดี๋ยวเอาวิทย์ได้เพิ่งแป๊บนึงนะครับ
เป็นทั้งนมโอวัลตินเป็น
อะไรล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
อ่าเอาน้องไปนะครับเดี๋ยวก็จะได้ได้มอบให้รวย
เออ
ไปทางอาวิทย์นี่
นี่เป็นแนวอย่างแนวกินนะ
นะครับ เป็นแนวอยากได้กินมาฝากของพอรวยเล็กๆหน่อยนะครับเอาพอรวยนะครับสวัสดีครับผม
อืมอืม
<laughs> อ้าว
พี่พี่พอรวยนะอยู่พี่
<laughs> บ่ได้เอามาฝากหนุ่มอามเด้อนั่น
พอรวยเกาหัวเลย
หยอกลิ้นเอาพอเออ
<laughs>
เออเอา
โอเคครับผมครับผมนะครับ
เออ
ก็ได้มีของ
ขอบคุณหลาย
บ่เป็นสิมาตัวเปล่าเด้
เออ
เออ
ๆอืม
ก็ของอยากของกินมาฝากมาพอมาฝากพอเล็กๆน้อยๆ
เอออยู่เฒ่าสองเฒ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รอบหน้าคลิปหน้าเนาะ
เออ อ่าจึงรวบรวมเงินไม่เป็น
รอบหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาว่าปัจจัย
อ่ามาปัจจัย
ค่ะ
ให้พ่อสำรวยเดี๋ยวขอรวบรวมก่อนบางท่านก็บอกว่า
อืม
ได้อยู่แต่ว่าไอ้จอยังบ่จ่ายยังสิแหมมันก็มีหลาย
อืม
อ๋อ
อย่าง
อ่ามีหลาย
อืม
เออ
อย่างมีหลายประเด็น
อา
นะครับ
เออ
อันนี้หยอกคนซื้อเพราะไม่ได้
เออ
<laughs>
ผู้ผู้ลางคนก็ไปอั่น
ฮ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ลอต
ะ
ลอ
ลอตเตอรี่
ยังเหรอ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอ ลอตเตอรี่
อ๋ออาวิทย์ไปเปลี่ยนสื่อเขาไหม
เออ
ลอตเตอรี่
เออ
ลอตเตอรี่
เออ
เออนะครับ
ก็ก็
ก็คือวันนี้ละเพิ่นที่บอกบัดนี้อันนี้ก็คือพอเพิ่นที่ฝัน อันนี้บอกตามความฝัน
แม่น ให้เพิ่นฝันซะก่อน
ตีความตีความตามตามความฝันเลย
อืม
สิเขาบ่เขาก็อย่าว่ากัน เพราะว่า
แม่น
เพิ่นฝันแบบนี้
เพิ่นก็มาบอก
อืม
เฮาก็บ่ได้ว่าการันตีว่าเพิ่นแม่นเด้ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นแม่นมาสี่ห้างวดแล้ว
แม่น
อากาวินก็ฟังก็เลยว่างวดถ้าว่างวดนี้ใช้ไปไทยมันสิว่าเขาได้ล่ะก็อุตส่าห์ว่าประกาศว่าสี่ห้างวดแท้จังซี่
อืม
เข้าอีหลีบัดทีนี้ท่านผู้ชมนี่คือเรื่องจริง
แม่นค่ะ
เหมือนพญานาคสองเห็นปะ
อืม
พญานาคสองแรกๆที่ว่าที่เข้าสามสี่งวดติดต่อกัน
แม่น
ที่ว่าบ่ได้มาไทย
เออ พอหนุ่มอามได้ถ่าย
พอมาไทยปุ๊บ เข้าเลยตรงๆเลยเลขของพญานาคเห็นไหมสาม
เข้าเลย
อืม
ตัวตรงช่วงนั้นไหม
อืม แม่น
เออบัดนี้นี่หลังๆมาเพิ่นก็สิปฏิบัติบ่ค่อยดีแน่
เออ
อืม
ก็เฮ็ดผิดศีลแน่ปู่เพิ่นก็เลยบอกบ่ให้นี่ที่
แม่น
นี่ความศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราปฏิบัติดีดีทุกอย่างเหมือนที่พ่อทำนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้ได้ครับ
ใช่
ได้มาเรื่อย ๆ
เพิ่นให้นะ
แม้แต่คณคณะ กำลังเว้าอยู่นี่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็รู้เพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ได้ยินนำเด้
ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่สิ่ง
อา
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่เรือนเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี
ใช่ อืม
แม่น
ทุกท่านที่เพิ่นเป็นผู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพิ่นรับรู้เบิด
อืม
เพิ่นรับรู้หมดนี่แม่นางธรณีเพิ่นก็ฮู้เด้ว่าเฮา
เพิ่นรับรู้
รู้
เว้าหยังกันเพิ่นรับรู้หมด
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าเราปฏิบัติดีทำดีคิดดีทำดี
อืม อืม
ความดีมันมาตามที่หลังนี่
แม่น
แม่นค่ะ
คือเรื่องจริงนะครับเรื่อง
อา
แม่นค่ะ
จริงนะครับท่านผู้ชมเนาะเนาะอ่ะก็เป็นประมาณนี้แหละ
ค่ะบ่เชื่ออย่า
อืม
นะครับ
ลบหลู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็
อืม
อันนี้ก็กินกับกาแฟกันได้พอโอวัลตินกันเลยนะพอนะ
เออโอวัลติน
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเที่ยวหลัง
ฮะ
หนุ่มอามีกาแฟยี่ห้ออย่างดีเลยก็สิมาฝาก
เดี๋ยวมีกาแฟมาให้ยี่ห้ออย่างดี
อืม
เดี๋ยวจะเอากาแฟมาฝากพอเอา
พ่อรวยนำ อืม
ห้า เอฟ ซี เพิ่นอยากมาซื้อของให้พ่อรวยตรงนี้หน่อยเอาก็จะไปซื้อมาให้
อา เออ
กันเพิ่นบางทีบางที
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็อาจเป็นโอนตังค์มาให้ซื้อของให้แน่หรือจะเป็น
เออ
อืม
เงินก็ได้อย่างที่แม่พอ
อืม
ครับครับ
เพิ่นก็เดี๋ยวมาฝากพอมายังเพราะว่าเพิ่นให้สินน้ำใจพอ
อืม
พอเพิ่นได้โชคได้ลาภจากพอ
อืม
อืม
นะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าดีกว่านะครับว่าพ่อรวยจะฝันหรือไม่ฝันหรือจะได้มาสอบสัมภาษณ์เรื่อยๆ
แม่นค่ะ ค่ะ
ถ้าเพิ่นฝันไม่แน่อาจจะฝันพรุ่งนี้ปรืนนี้คือเราไม่แน่
อืม
นะครับของดีอยู่กับเพิ่นอยู่กับโตเพิ่นแล้ว
แม่น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้เดี๋ยวเพิ่นสิให้เองครับ
ค่ะ
อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์
ครับผม
ค่ะ
น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้มาสอบสัมภาษณ์กันอย่างนี้แหละ กับคนดวงเฮงหรือเพิ่นพ่อรวยคนฝันแม่น
พ่อรวย
แม่นค่ะ
นะครับโอเคนะครับก็วันนี้ จัดพอแล้วเมื่อยเจ้านางโดนแล้วนะครับพอดีได้ไปยืดเส้นยืดสายนะครับผมนะโอเคครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องกับทางทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าพ่อรวยจะฝันยังไงแบบไหนยังไง
อืม แม่น อืม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาติดตามกันรับชมกันนะครับ
ครับ
แม่นค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
รวยครับ
สวัสดีพ่อรวยด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ